ผลบอลประจำวันที่ 8 สิงหาคม 2025 สวัสดีครับพบกับผมตี๋น้อย100สเต็ปอีกแล้วเช่นเดิมนะครับวันนี้ครับตีจะมาสรุปผลบอลประจำค่ำคืนที่ผ่านมานะครับที่ก่อนหน้านี้ครับตีได้หยิบยกเป็นโปรแกรมการแข่งขัน 10 คู่เข้ามาให้พี่คัดเลือกคัดสรรพิจารณากันนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันนะครับตีขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและสำหรับตอนนี้ครับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับตีนะครับที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่ @tn88 @tn88 ในกลุ่มตีจะมีการวิเคราะห์และก็แจกทีเด็ดฟรีทุกวันนะครับและก็ขอแสดงความยินดีครับกับพี่ๆที่รับรางวัลจากกิจกรรมทายผลสกอร์คู่ VP กันด้วยนะครับและสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลร่วมกันกับเรานะครับก็สามารถแอดเข้ามาได้ที่บ้านเขียวได้เลยครับที่ @tn88 ตรงนี้ได้เลยครับและบทสรุปของทั้ง 10 คู่ในค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับคู่แรกครับอยู่ที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเบอร์มิงแฮมนะครับเปิดบ้านเสมอกับอิปสวิชทาวน์นะครับ1-1ครับคู่ที่2ครับย้ายมาที่ฮอลแลนด์พรีเมียร์นะครับคู่ระหว่างฟอร์ทูน่าซิดัตนะครับเปิดบ้านเสมอกับโกเฮดอีเกิลนะครับด้วยสกอร์2-2ครับต่อไปครับเราข้ามมาที่เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับโคเปนเฮเกนครับเปิดบ้านพ่ายกับอาร์ฮุสนะครับด้วยสกอร์3-2ครับคู่นี้ก็ไม่น่าเชื่อนะครับสถิติฟอร์มการเล่นของโคเปนเฮเกนดีกว่าอย่างชัดเจนและได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยครับแต่ค่ำคืนนี้ในบ้านก็ไม่ช่วยอะไรครับต่อไปครับข้ามมาที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับด็อกเฮด้ายูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเสมอกับทางฝั่งของวอเตอร์ฟอร์ดนะครับ0-0ครับต่อไปครับเราข้ามมาที่แดนไก่งวงครับอยู่ที่ตุรกีซุปเปอร์ลีกครับกาซินแทบนะครับเปิดบ้านพ่ายกับกาลาตาสลายนะครับด้วยสกอร์3-0ครับคู่นี้ก็ตรงไปตามคาดครับตรงไปตามรายละเอียดข้อมูลที่ได้วิเคราะห์นะครับต่อไปครับย้ายมาที่เบลเยียมโปรลีกนะครับระหว่างแซงทรูดองนะครับเปิดบ้านกดทางฝั่งเดนเดอร์นะครับด้วยสกอร์2-0ครับต่อไปครับย้ายมาที่บุนเดสลีกา2เยอรมนีนะครับเนิร์นแบร์กนะครับเปิดบ้านพ่ายกับดาร์มสตัดนะครับด้วยสกอร์1-0ครับและก็อีก3คู่สุดท้ายครับของเราจะอยู่ที่รายการกระชับมิตรสโมสรครับโดยเริ่มจากคู่ EP ก่อนเลยครับคู่ระหว่างเชลซีนะครับพบกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับจบเวลา 90 นาทีครับเป็นฝั่งเชลซีที่ทำได้ดีกว่านะครับกดเลเวอร์คูเซ่นไป2-0ครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ที่เข้าวินกันไปและก็คู่ต่อไปครับโมนาโกครับพ่ายกับอินเตอร์มิลานไปนะครับด้วยสกอร์2-1ครับคู่นี้ก็ตรงไปตามคาดนะครับและก็คู่สุดท้ายของเราครับก็คงอยู่ที่กระชับมิตรสโมสรนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับเสมอกับเอสปันยอลนะครับด้วยสกอร์2-2ครับคู่นี้ครับถึงแม้ชื่อชั้นของนิวคาสเซิลจะดูดีกว่านะครับด้วยตัวผู้เล่นที่อาจจะดีกว่านะครับอาจจะดีกว่าหลายๆอย่างเลยแต่ก็ทำอะไรทางฝั่งของเอสปันยอลทีมจากกระทิงดุไม่ได้ครับแล้วพี่ๆคิดเห็นเช่นไรครับกับทั้ง 10 คู่ที่จบลงไปในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและอย่าลืมนะครับในทุกๆวันติจะมีการหยิบยกโปรแกรมการแข่งขันขึ้นมา 10 คู่นะครับให้พี่นะครับเข้าไปคัดเลือกคัดสรรพิจารณากันนะครับและยังมีนะครับการหยิบยกนะครับ5คู่เด็ดคู่เน้นนะครับขึ้นมาวิเคราะห์เจาะลึกนะครับสำหรับพี่ท่านไหนนะครับที่ชอบแนวทางการวิเคราะห์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมติดตามติได้ที่หน้าช่องเช่นเดียวกันนะครับและก่อนจากนะครับตีขอฝากนะครับพี่ๆท่านไหนที่ต้องการตัวเด็ดตัวเน้นตัวฟรีตัว VP นะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้ที่ @tn88 นะครับ @TN88 ในกลุ่มตีจะมีการวิเคราะห์และก็แจกทีเด็ดฟรีทุกวัน และขอฝากกิจกรรมไว้สักเล็กน้อยนะครับกิจกรรมทายผลสกอร์คู่ VIP นะครับรายละเอียดกิจกรรมตีได้ขึ้นไว้ที่รูปภาพด้านหน้าจอนี้เลยพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถแอดมาที่บ้านเขียวที่ @TN88 ตอนนี้ได้เลยนะครับและขอขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้ครับตีขอคนละ1ไลค์นะครับคนละ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตีทำคลิปในวันถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ตีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ